สวัสดีครับพบกับบอลทางช่อง BP.CARADIUM นะครับวันนี้แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เหมือนจะมีฝนด้วยครับก็มาถ่ายอัปเดต ลูกไม้เมล็ดบอนสีให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ พอดีเปิดเข้ามาตู้นี้แบบ ชอบมากเลยนะครับผม ต้นนี้เป็น พระนครนะครับพระนครเป็นบอนป้ายแดง ที่ค่อนข้างที่สวยนะครับใบเป็นรูปหัวใจเลยครับ น่ารักมากเลยครับก็เลยเอามาให้เพื่อนได้ชมกันก่อนเปิดมาตู้นี้ก็สะดุดตามากครับกับพระนครต้นนี้นะครับผมเดี๋ยว วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมลูกไม้เมล็ด บอนสีที่ ของสวนเรานะครับผมสวน BP.CARADIUM ครับว่าบอนปลูกแล้วมันมีต้นไหนออกมาบ้างครับผมเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้บอนเหลือ2กล่องนะครับผมที่ยัง ไม่ได้เอาน้องแยกออกมานะครับผม ครับต้นนี้จะเป็นแม่ยอดมงกุฎพ่อเศรษฐีพันล้านพ่ออสงไขยพ่อชายชลแล้วก็ธาตุบางแก้วนะครับ ในพอตนี้ จะมีเผือกต้อง 6-7 ต้นเลยนะครับผมเนี่ยครับที่เพาะเอง แต่น้องที่เป็นเผือกนะครับ บอลคิดว่าน่า จะไม่รอดนะครับผมแต่ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ น้องก็ยังอยู่นะครับผม อายุประมาณ1เดือนแล้วนะครับผม จากที่เพาะมานะครับประมาณ1เดือนจะต้นประมาณนี้นะครับ แยกได้แล้วนะครับผมบอลจะแยกประมาณนี้แหละครับเพราะว่าจะให้น้องได้โตเร็วไม่ได้แย่งอาหารกันกินวัสดุที่บอลใช้เพาะนะครับผมก็จะเป็นพีทมอสกับ ใบก้ามปูนะครับผมที่ เป็นส่วนผสมนะครับเพราะว่าถ้าพีทมอสอย่างเดียวบอลกลัวว่า เขาอาหารมันจะหมดระหว่างการโตก็เลยผสมใบก้ามปูเข้าไปอีกครับ ขึ้นดีนะครับอย่างอันนี้ประมาณสัก3สัปดาห์นะครับแม่ก็ยอดมงกุฎเหมือนกันครับ พอตนี้ก็ ไม่มีต้นไหนที่ด่างนะครับ แต่ก็อย่ามาลุ้นกันอีกทีนึงพอโตมาน้องจะเป็น แบบไหนนะครับมีต้นหนึ่งที่ติดเหลืองแล้วก็ขอบเป็นสีขาวๆไม่แน่ใจว่า ด่างหรือเปล่าอย่ารอดูตอนโตนะครับผม ตอนเพาะบอลก็แช่เมล็ดไว้ในน้ำสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วก็เอามาลงครับ ส่วน2กล่องนี้เป็นชิ้นผ้าของสาวบางแค สาวบางแคบอลแยกหน่อ ไปได้ประมาณ5ต้นจำหน่ายหมดแล้วนะครับแล้วก็ชิ้นผ่าอีกประมาณสัก 5-6 ต้นครับบอลจำหน่ายไปหมดแล้วครับตอนนี้เหลือ3ต้นที่งอกมาใหม่นะครับน้องจะเป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมใบน้องใหญ่ก้านสีดำแข็งแรงเลยครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนคนไหนจองก็สามารถจองได้นะครับเดี๋ยวถ้าน้องแข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวบอลจะจัดส่งให้ครับ ต้นละ200นะครับรวมส่งเลยครับผมตอนนี้มีอยู่แค่3ต้นนะครับอย่าทิ้งน้องไว้สักพักหนึ่งน้องจะเป็นสีชมพูสวยเลยนะครับผมใบออกแดงๆครับใบใหญ่ครับ มีชื่อว่าสาวบางแคครับตัวนี้เป็นชิ้นผ่าครับ มีให้จอง3ต้นนะครับ มาดูลูกไม้เมล็ดในตู้นี้บอลแยกไว้นะครับว่า มีอะไรบ้างครับ ถาดนี้บอลก็ได้คัดนะครับผมอันนี้จะเป็น บอนสีที่ ลูกไม้เมล็ดที่แบบใบกลมๆแล้วก็เป็นบอนกาบนะครับ ส่วนแถบนี้ก็จะเป็น ใบไทย แล้วก็โตเร็ว ใบไทยเหมือนจะโตเร็วนะครับผมโตไวกว่าก็จะมาดูฟอร์มน้องนะครับไม่ได้แยกออกมาทิ้งนะครับ ก็คือโตมาจะน้องจะสวยหรือเปล่านะครับก็เลยเก็บไว้ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นพ่อแม่ ลูกราชาวดีแม่ยอดมงกุฎอย่างครับ อย่างที่บอลเพาะที่เป็นแม่ยอดมงกุฎนะครับ ก็จะได้น้องด่างมา2ต้นนะครับเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูกัน ว่ามีต้นไหนนะครับอย่างนี้ครับ ครับตัวนี้เป็นแม่ยอดมงกุฎนะครับผม แล้วก็พ่อเศรษฐีพันล้านแล้วก็พ่อหนุมาน เผาพ่อธาตุบางแก้วครับ ครับก็จะได้ลูกด่างมา ครับบอลได้ด่างมา2ต้นเองนะครับ ของพอตนี้ก็จะมีต้นหนึ่ง เปิดให้เพื่อนๆดูกัน วันนี้อากาศดีก็เลย มาเปิดต้นเล็กๆให้ดูได้นะครับครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างนะครับแม่ยอดมงกุฎครับ อย่ามาดูกันนะครับว่า โตแล้วฟอร์มน้องจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับเพาะเองนะครับ ก็ครอบแก้วไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าน้องด่างครับกลัวน้องสุด ครับ มาดูกันที่พอตนี้นะครับเป็น ตัวเนี้ยครับ แม่เป็นพรสวงนะครับแล้วก็พ่อเป็นสีคุณปื้มนะครับ เดี๋ยวบอลได้บอนกาบมาค่อนข้างที่จะหลายตัวนะครับบางต้นก็ใหญ่ไปแล้วฟอร์มออกมาก็ดีนะครับอย่างเงี้ยเป็นบอนกาบที่ ต้องรอดูนะครับผมว่า ถ้าน้องโตมาแล้วหน้าตาน้องจะเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนใบกลมๆเนี่ยครับผม น้องก็เริ่มกัดสีแล้วนะครับใบกลมๆครับบางทีกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยครับเห็นอยู่นะครับ เป็นถ้วยเลยนะครับ ใบกลมๆบอลก็จะแยกไว้นะครับ เป็นลูกไม้ใบกลมๆพ่อแม่ก็จะเป็นพวก เจ้าปอแก้ว เจ้าวัง นะครับแต่บอลจำไม่ได้เพราะว่าบอลก็เลยไม่ได้ติดป้ายไว้ ว่าเมล็ดเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยสวยมากเลยนะครับต้นจริงอะครับ จะออกเริ่มจะกัดสีเป็นสีน้ำตาล นี่น่าจะมีแม่เป็นทาสบางแก้ว มองทุกวันเลยนะครับผมเมื่อไหร่จะโตเมื่อไหร่จะโตแต่โตมาแต่ละใบก็จึ้งนะครับ จึ้งอยู่ครับอย่างเงี้ยครับผม เล็กๆเลย แต่ก็งามหลาย นะครับ เป็นถ้วยเลยนะครับผมเดี๋ยวน้องกลางใบนี่แดงค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับต้นนิดเดียวเองนะครับ สวยมากเลยครับ พอนี้จะเป็นใบกลมๆอันนี้ก็จะกลมๆเปอะๆครับน่ารักดีครับ อันนี้ก็จะกลมๆครับแต่ยังไม่กัดสีอันนี้ก็ นะครับจะเป็นกลมๆรอกัดสีนะครับ อย่างนี้ก็ เริ่มกัดสีแล้วนะครับอันนี้ก็กลมเหมือนกัน ครับ เนี่ยครับ เป็นถ้วยเลยนะครับผม ถ้าดูจากมุมตัวนี้คือบอลแยกไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอลชอบแบบลักษณะกลมๆกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ยครับ ลูกไม้เมล็ดที่บอล นำมาเพาะก็คือจะต้องเป็นแบบกลมๆอย่างข้างหลังนี้ก็คือเป็นลูกราชาวดีครับเดี๋ยวเราดู ว่าอีกทีนึงว่าโตมาน้องจะเป็นสีแบบไหนนะครับ ครับ อันเนี้ยเป็นแม่ยอดมงกุฎแล้วก็ พ่อเป็นเศรษฐีพันล้านแล้วก็เอ้ย ใช่ครับพ่อเป็นเศรษฐีพันล้านแล้วก็พ่อเป็นท่าบางแก้วครับ แต่น้องติดเหลืองมา2ต้นนะครับ ติดเหลืองไม่รู้ว่าเหลืองจริงหรือเปล่านะครับแต่ น้อง รอดูน้องโตใบ อย่าใบหลักน้องขึ้นมานะครับจะดูว่า ฟอร์มน้องมาจะเป็นสีเหลืองหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแม่ยอดมงกุฎนะครับแม่ยอดมงกุฎส่วนใหญ่บอลดูแล้วนะครับจะได้ลูกออกมาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผม แล้วก็ ด่างซะส่วนใหญ่แล้วก็ออกไปทางเผือกเลยก็ได้ครับ บอลก็มีแม่พันธุ์ที่เป็นแม่ยอดมงกุฎอยู่นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังของบอลต้นนี้ใหญ่ๆสวยๆนะครับพรสวงครับ วันนี้บอลจะผสมเกสรอีกครั้งหนึ่งนะครับจะดูว่าติดหรือเปล่า เกสร พ่อพันธุ์ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านนะครับ ก็จะลองกับลูกไม้ที่เป็นลายจุดครับผมลูกไม้จากสวนของบอลเองนะครับจะเอามาผสมคืนนี้นะครับ ถ้าน้องติดอาจจะได้ลูกไม้สวยๆมาอีกนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ศิลาหุ้มทองครับ ตัวนี้บอลเพิ่งรับมา ด่างบอลมีอยู่ต้นหนึ่งครับมันด่างจัดก็โตยากครับผม ตัวนี้ก็คือด่างป้ายๆนิดหน่อยครับผมแต่ก็สวยเลยนะครับฟอร์มน้อง นี่ศิลาหุ้มทองครับเป็นไม้อีกหนึ่งชนิดที่มีหลายหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนก็สวยทุกหน้าเลยนะครับจากที่ได้ดูนะครับผมชอบครับก็เลยเก็บเพิ่มนะครับผม ส่วนต้นนี้เป็น องค์หญิงทอฝันนะครับองค์หญิงทอฝันเป็นบอนป้ายอีกชนิดหนึ่งที่ ป้ายออกมาจะเป็นสีขาวๆนะครับผม เดี๋ยวเราดูน้องตอนโตนะครับว่าจะสวยหรือเปล่าครับผมใบใหม่กลางออกมานะครับใบนี้ครับเป็นป้ายเลยครับผม แล้วก็ต้นนี้เป็นเพชรจอมทองครับ พี่ที่อยู่ รู้จักกันนะครับผมให้บอลมา ราคาพิเศษนิดนึงนะครับผมครับเพชรจอมทองต้นนี้ครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยเป็นบอนป้ายที่ มีความหวานมีความ สวยมีความกระจายในตัวเองนะครับผมเพชรจอมทองเป็นอีกหนึ่งบอนที่ ควรเก็บสะสมเลยนะครับผมเพชรจอมทองครับ ส่วนต้นนี้เป็น พอดีบอลไปเที่ยวสวนบอนสีนะครับแถวแถวนนทบุรีครับเขาก็ ให้บอลมาครับผม เป็นอสงไขยครับ อสงไขยต้นนี้อสงไขยเป็นบอนป้ายอมตะที่สวยจริงๆครับไม้ของอาจารย์มงคลนะครับผมสวยมากเลยครับอสงไขย ถ้าพูดผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ชอบจริงๆครับอสงไขย ต้นนี้ ครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีต้นนี้เป็นเลดคัพนะครับเป็นบอนถ้วยสีแดงๆเลยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งบอนที่สวยเลยนะครับผม แล้วก็บอลได้ ชิ้นผ่าของไอยาเลสมานะครับเป็นพี่ที่รู้จักเหมือนกันครับผมมีแบ่งให้ ต้นแม่เขาสวยมากเลยครับผมบอลก็เลยขอเขามาเขาก็ให้ใจดีมากเลยครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมไอยาเลสต้นนี้นะครับผม ครับ ครับนี่ก็คือลูกเมล็ดบอนสีที่ทางสวน BP.CARADIUM เพาะขึ้นมาเองครับเดี๋ยวถ้าน้องโตแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าน้องจะมีหน้าตาลักษณะแบบไหนจะมีฟอร์มเป็นแบบไหนครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอลด้วยนะครับผม สวัสดีครับ